สวัสดีครับพี่น้องปองปกพี่น้องปองไปทุกท่านครับ สานต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ต่อโศกมาไหว้ปูแล้วปูก็อยากให้ ทีมงาน อยากให้แม่พาเฮา มาล่ำถวายนะครับ มาหอดแล้วครับมือนี้จัดมาแบบเต็มเลย เต็มยศเลยพระเอกนางเอก เป็นนางฟ้านางสวรรค์เทวดานางฟ้าเลยมือนี้นะครับ พี่น้อง สมใจปูครับบัดนี้
แปดแปดครับ
สวยมากเลย กลางวันเรารอดไหมลูก
ยืด
เราต้องรอดนะ
สาธุขอให้รอดค่ะ
เอกเราโอ้พี่น้อง มือนี้แม่ก็คือ จัดเต็มเลย นะครับ ป้าดพี่น้องเอา ต่อไปนี่ก็สิมี แต่ความเฮงความปัง นะครับ อุปสรรคต่างๆ ก็สิปลอดโปร่งปลอดภัย นะครับ สานต่อจากคลิปที่แล้วที่ต่อโชคมาพี่น้อง ไม่ได้พระเอกโลโก้อันนี้มาครั้งแรกใช่ไหม
ใช่ครับผม
ต่อโชคว่าจะพามาอยู่ก็ได้มาคือเก่าเห็นบ่
แม่น ได้มาคือเก่า คันสิได้มา
ขันสิได้มา
ครับ แม่นครับ วันนี้นะครับ สวัสดีพี่น้องครับผม เรามาไหว้
<coughs> พัดมันอ้วนล่ะมันงามดิ ไอ้กี้มาเป็นตัวน้อยๆเขาเอามาถิ่มไว้นี่ <coughs> อืม คน มาหลายคนนะพระเอกนางเอกเฮา มุมมุบมามามา
นะฉันเพิ่งทำเล็บมา
ไม่เป็นแต่ซั้ง
ที่สุดนะครับที่สุด ศาลเจ้าตาไฮ นี่พอ
ชอบโคตรกัด มีมดบอแถวนี้แหละมีมด
จริงเหรอ ตาย เห็นบ่คนไกลไปไกลมากก็สิบีบแต่บีบรถได้พี่น้อง เออปุย ลูกหลานมา พา ทีมงานมาแม่พรพิรดีหัวหน้า พาทีมงานมาแล้วมื้อนี้
มามาจัดแถวนี้วันนี้จัดแถวนี้
พี่น้อง
จัดแถวเลยจัดแถวเลย
แม่นำทีมเลยครับมื้อนี้ เฮ็ดให้มันสุดให้มันแล้วมันทั่วพี่น้องครับปันต่อไปนี้ก็จะมีแต่ความปังปังปัง นะครับบ่มีอุปสรรคแล้ว ปู่คิดฮอดติ ผมดีใจพี่น้องครับ ต่อโชคดีใจ ที่อย่างน้อยๆได้เป็นส่วนหนึ่ง นะครับเฮ็ดให้ ได้มารำถวายในมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะผมดีใจมากนะครับดีใจดีใจ ดีใจนะครับดีใจ นะครับ ดีใจที่ได้ทำตรงนี้ ตามจุดประสงค์ ที่ปู่ต้องการเนาะที่สื่อผ่านต่อโชคมานะครับ พี่น้องสาธุนำกันเด้อพี่น้องครับ เมื่อต่อโชคสั่นอีกแล้วพี่น้องอย่าอย่า
เอาอัน นางฟ้านางสวรรค์ ลูกหลานหมอลำเพชรลำเพลินเด้อปู่เด้อ มาลำให้เบิ่งงามๆมาฟ้อนให้เบิ่งงามๆนี่ล่ะหมอลำเพชรลำเพลินปู่ มื้อแลงนี่เด้อลูกหลานสิเปิดฤดูกาล ปู่เอ้ย ดึงแฟนคลับเข้ามาในกลุ่มหลายๆเด้อปู่เด้อ ดึงแฟนคลับ ดึงพี่น้องเข้ามาหน้างานหลายๆเด้อไปดลจิตดลใจเพิ่นให้เพิ่นมา หาลูกหาหลานเด้อปู่เอ้ย
เปิดเพลงลิขสิทธิ์
หลานมาลำถวายงามๆเด้อปู่เด้อเอาบัดที่นี่ลูกฟ้อนน้ำลูกน้ำหลาน ฟ้อนแล้วมื้อแลงก็ไปเบิ่งหมอลำน้ำลูกน้ำหลานเด้อปู่เอ้ย พวงมาลัย งามๆเด้อ อย่างเดียวที่มาหา ถามโดนแล้วปู่เอ้ย เด็กอย่างที่ ไว้เด้อปู่เด้อ
นี่แหละครับพี่น้อง
ไหวเด้อปู่เด้อได้ทุกอย่างทุกแนวจากนี้ไป ให้มีแต่แนวดีๆเข้ามา มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาลูกหาหลาน
ปู่ยิ้ม ปู่ยิ้มเลยพี่น้อง ปู่ยิ้มดีใจนะครับ ปู่ดีใจที่ลูกหลานมาหาพี่น้องเอ้ย
พร้อมหรือยังคะ
เสร็จแล้ว แม่พรสวยมากวันนี้ แม่พรออร่ามาก ป๊าด พระเอกนางเอกครับพี่น้อง เอาจัดชุดใหญ่ให้ปู่แล้ววันนี้นะครับ
จัดแถวหรือยังคะ
จะจัดตอนนี้แหละวันนี้
อ้าววันนี้ลูกวันสลับคือเก่าล่ะลูกสลับกันคือเก่าหญิงชายหญิงชายสลับยับเข้ามาพี่ มาลูกยับเข้ามาลูกยับเข้ามา
ตรงนี้มีมดแดงไม่ยืนแล้ว
เฮาบ่มีผู้ถือกล้องให้เฮาเนาะ
ยับเข้ามาหาปู่เพียเพีย เพื่อนเห็นคักๆเพีย มาลูก
พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับเอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ มีผู้ถือกล้องให้
เอาเห็ดไป